สวยจัดเลยโชคดีแล้วเนี่ย มันเป็นดวงเขาปะ
ดวงเขาไป
คันที่ไม่ได้ไม่ได้ซักเอามามัดหัวคันมาก
เจ็ดจุดศูนย์หนึ่ง
เออ
ผ้าใช่ไหม
หกจุดแปดสาม หกจุดแปดหก หรือว่าถามใครได้
ใช่
ว่าจะตัดสินใจว่ายังไง
ทำแฮก
อันนี้คิวที่สามสิบสามนะ
แพ้ไม่ได้สิ
จองคิว
คะ
ถามสามคน
อืม
เหลือกี่อันนะ
คนนี้ก็เอาสอง
ถ้าไม่ได้ยังไงคืนเงินอย่างนี้เหรอ
สาม สามสี่ห้า
เออ
ห้าคนโอ้ยห้าคนเองมันจะมางกอะไร
จองคิวแล้วแต่ไม่รู้ได้คิวไหม
โอ้ ฉันขอ
ถ้าได้คิวจะแจ้งคิวไปให้นะคะ
ฉันขอลองนี่
คิวที่สามสามสวยมาก
โอ้ชอบสีม่วง
มุกสวยงามค่ะ มุกสวยงามนะคะ มุกแท้ใช้เวลาเลี้ยงสองปี ได้หนึ่งเม็ด
ไป
จบจบ
คิวที่สามสิบสี่นะคะสีไว้นะคะ สีไว้นะแค่ห้าคิวเอง
สวยนะ
คนดูเยอะมากเขาบอกนี่ถือว่าน้อยนะ
จริงๆให้เขาไปเถอะ
อันนี้
แปดจุดศูนย์ศูนย์ค่ะ
ปกติสองหมื่นสามหมื่นนู่นเกิดมา
หกจุดเก้าห้าค่ะ
หายใจไม่ขึ้นเลยวันนี้
เจ็ดจุดเจ็ดหนึ่ง หกจุดแปดเก้าค่ะ ฉันว่าตอนผสมมันนะน่าจะผสมผิดหรือเปล่าเขาใส่ถุงมาผิดหรือเปล่าเราก็เลยหยิบผสมผิด
เปเปไปเลย
โห
ฟังมาเอง
ฟอส เจ็ดจุดหนึ่ง หนึ่งสี่ไว้เจ็ดจุดห้าเก้าฉันซื้อเองได้ไหมถุงเนี้ย
โอ้
หกจุดเก้าห้า
แปลกๆนะคะ
ขอแบ่งสักสามตัวได้ไหมล่ะ
เจ็ดจุดสามสี่
แล้วมาแกะเอาเก่ง
คือฉันว่ามันไม่ใช่ละเอาไปคิว
เรื่อยๆเปื่อย
สวยเกินเขาบอก
ที่สามสิบสี่ ทุกเบี้ยจริงๆต่อไปคิวที่
ๆตับตับ
สามสิบห้า มา
มองไม่เห็น
อืม ชัวร์
โชคดีจัง ใช่ค่ะโชคดีจัง
สีครีมอมส้มค่ะ
สวยจังเลย
เจ็ดจุดสองเจ็ด เจ็ดจุดศูนย์เจ็ด
มีพระที่ขีม
มี
หกจุดเก้าเจ็ด
มาสิ เออ นะ
หกจุดเก้าหกค่ะ
มีไฟปะ
อืม
เรามีไฟปะ
เรียบร้อยค่ะคิวที่สามสิบห้านะคะ
อืม มีแต่ว่าแค่นั้นแหละ
ต่อไปคิวที่สามสิบหกนะคะเป็นไดสองเบี้ย
เอาไปแถมทรายไปด้วย
กลมกลืนไงกลมกลืน
เธอแถมทรายไปด้วย
หืม พี่จุ๋มขอ พาเราหน่อย
Navy ฮะ
ขอพาเราหน่อย ขอพาเราหน่อยคืออะไร
เจ็ดจุดสี่หกค่ะเอ้ยเจ็ดจุดสี่แปดนะคะ เจ็ดจุดสี่แปดนะ
ขอพรหรือขอพา
ไหน
ขอพาเราหน่อยเราหน่อย
ควอตห้าสี sky blue
ไม่ต้องอันนี้อันนี้เดียว
พาราอ๋อ
เจ็ดจุดศูนย์
ไหนอ่านผิด
เก้านะคะ
<laughs>
หกจุดแปดเก้า
ขออนุญาตอ่านใหม่นะคะแป๊บนึง
หกจุดเก้าสองดูเพลินมาก หกจุดเก้าสี่
ไม่มีไม่เห็นนะ
เรียบร้อยอันนี้ของคิวที่สามสิบหกนะขอบคุณค่ะ
อ๋อ